ผมเกิดใหม่เป็นมังกรในโลกการ์ตูนหรือมังกรที่อาจตายได้ทุกเมื่อแต่ผมจะไม่นั่งรอความตายเพราะผมมีพลังธาตุถึงสี่อย่างเป็นมังกรอัจฉริยะแม้จะไม่รู้ว่าอันตรายจะมาถึงเมื่อไหร่แต่ถ้าผมพยายามฝึกฝนอย่างหนักต้องเพิ่มโอกาสรอดชีวิตได้แน่ที่สำคัญยิ่งกว่านั้นผมไม่ใช่รอยจากเรื่องเดิมอย่างแท้จริงและผมยังรู้เนื้อเรื่องการ์ตูนอย่างถ่องแท้ดังนั้นผมต้องมีชีวิตอยู่อย่างเข้มแข็งสิ่งที่ทำให้รอยสับสนที่สุดตอนนี้คือควรเริ่มเรียนรู้การใช้ธาตุเพื่อร่ายเวทมนต์ก่อนหรือฝึกฝนธาตุและเทคนิคร่างกายก่อนเลือกไม่ได้ผมตบมือแรงมือแรงนักเรียนประถมเท่านั้นที่เลือกผมจะเอาทั้งสองอย่างเพราะร่างกายนี้เต็มไปด้วยพลังเวทแค่พยายามหน่อยก็พออย่างไรก็ตามเมื่อเขากำลังจะเริ่มเรียนไม่คาดคิดว่าพ่อจะนำอาหารเลิศรสมาเดินเข้ามาครั้งนี้พ่อไม่ได้นำอาหารธรรมดามาให้แต่เป็นยาวิเศษหายากที่มีธาตุธรรมชาติถ้าคนธรรมดากินเข้าไปอาจระเบิดเพราะพลังวิญญาณแรงเกินแต่เผ่ามังกรสามารถเปลี่ยนพลังธรรมชาติเป็นธาตุของร่างกายตนเองได้ทั้งหมดนี้เกี่ยวข้องกับหัวใจมังกรของกินเล็กๆน้อยๆอย่าหวังจะรบกวนใจที่มุ่งมั่นของผมอึมหอมจริงพ่อครับขออีกชามแต่ทำไมยิ่งกินผมยิ่งง่วงไม่นานรอยก็หลับไปอย่างงัวเงียในตอนนั้นมีวัตถุปริศนาปรากฏเหนือตัวเขาแล้วแปลงร่างเป็นส้อมตกลงพื้นวันต่อมาเมื่อรอยตื่นมาเตรียมกินข้าวอุบัติเหตุที่ไม่คาดคิดก็เกิดขึ้นรอยล้มลงอย่างไม่มีสาเหตุและส้อมที่ตกลงพื้นเมื่อวานตั้งอยู่ตรงหน้าที่เขาล้มลงรอยไม่คาดคิดเลยว่าตัวเองเกือบตายเพราะส้อมโครงเรื่องตอนนี้ยิ่งแปลกประหลาดดูเหมือนต้องระวังให้มากกว่านี้จากนั้นเขากลับเข้าสู่เวลากินข้าวแต่กินไปกินมาทุกอย่างก็มืดลงเมื่อเขาลืมตาอีกครั้งพบว่าตัวเองนอนอยู่บนเตียงทำให้รอยรู้สึกแปลกมากหรือผมฝันไปขณะที่เขายังงุนงงเสียงพ่อเรียกให้ไปกินข้าวดังขึ้นอีกจากนั้นเขามึนงงเดินไปหาพ่อและเล่าเรื่องแปลกๆที่เกิดกับตัวเองให้พ่อฟังพ่อได้ยินก็พูดไม่ออกแล้วอธิบายอย่างอดทนว่าลูกชายที่รักนี่ไม่ใช่ความฝันเป็นช่วงเวลานอนหลับที่กำลังมามังกรในชีวิตต้องผ่านช่วงนอนหลับสองครั้งช่วงนี้เจ้าง่วงมากเพราะครั้งแรกของการนอนหลับใกล้มาถึงปกติก็แค่นอนประมาณหนึ่งร้อยปีรอยได้ยินเหมือนฟ้าผ่ากลางวันนี่มันเหมือนบอกให้คนมาฆ่าผมเร็วๆไม่ใช่หรือรับความจริงไม่ได้รอยร้องไห้โฮไม่ได้เด็ดขาดถ้าจะตายผมต้องตายอย่างชัดเจนเพื่อไม่ให้หลับรอยตัดสินใจทำแผนสุดยอดหนึ่งห้ามกินข้าวท้องอิ่มแล้วจะง่วงสองห้ามอาบน้ำร่างกายผ่อนคลายจะหลับง่ายสามห้ามออกกำลังร่างกายเหนื่อยจะเมื่อยล้าที่สำคัญที่สุดคือห้ามเข้าใกล้เตียงถ้าเข้าใกล้เตียงจะอยากนอนแต่รอยยืนหยัดได้ไม่ถึงวันก็รู้สึกเหมือนวิญญาณถูกสูบออกแม้จะเป็นเช่นนั้นเขาก็ไม่ยอมแพ้ทุกครั้งที่ง่วงจะมาเขาจะตบหน้าตัวเองแรงๆเพราะเขารู้ดีในใจไม่มีอะไรสำคัญไปกว่าการมีชีวิตในที่สุดความพยายามก็ไม่สูญเปล่าเขานอนหลับทั้งที่ลืมตาอยู่โดยไม่คาดคิดเมื่อรอยตื่นขึ้นมาก็ตกใจ ผมอยู่ไหนผมทำอะไรผมตายหรือยังพ่อมองท่าทางเกินจริงของรอยเผยรอยยิ้มอบอุ่นลูกชายที่รักนอนหลับสบายดีไหมขอแสดงความยินดีเจ้าผ่านช่วงนอนหลับครั้งแรกแล้วรอยที่ยังไม่เข้าใจสถานการณ์ยังปากแข็งผมจะนอนได้ไงผมแค่หลับตาแป๊บเดียวทันใดนั้นพ่อก้มลงพูดอย่างอ่อนโยนลูกชายขอแสดงความยินดีสุขสันต์วันเกิดครบหนึ่งร้อยปีรอยได้ยินก็ตกใจสุดขีดว้าวแค่หลับตาแล้วลืมตาหนึ่งร้อยปีผ่านไปแล้วแต่รอยไม่รู้เลยว่าหนึ่งร้อยปีที่เขาหลับอยู่นั้นผ่านไปอย่างปลอดภัยได้อย่างไรชายผู้นี้ก่อนตายข้ามภพมาเป็นมังกรสูงส่งในโลกการ์ตูนแต่ในการตั้งค่าของเรื่องเดิมมังกรตัวนี้จะเผชิญอุบัติเหตุต่อเนื่องก่อนโตเต็มวัยจนถึงตายดังนั้นรอยที่ใกล้เข้าสู่ช่วงนอนหลับจึงพยายามทุกวิถีทางเพื่อไม่นอนเพราะมีเพียงตื่นอยู่เท่านั้นถึงจะหลบเลี่ยงอันตรายร้ายแรงได้ในที่สุดความพยายามก็ไม่สูญเปล่าเขานอนหลับทั้งที่ลืมตาอยู่โดยไม่คาดคิดรอยที่ตื่นขึ้นมาอีกครั้งตกใจสุดขีดตัวเองหลับไปถึงหนึ่งร้อยปีแต่ยังมีชีวิตอยู่อย่างปลอดภัยที่แท้เมื่อหนึ่งร้อยปีก่อนตอนพ่อพบรอยรอยเข้าสู่ช่วงนอนหลับโดยไม่รู้ตัวพ่อเห็นดังนั้นจึงอุ้มเขากลับไปที่เตียงอย่างระวังแต่สิ่งที่เจน่ารักไม่คาดคิดคือในอีกหลายสิบปีต่อมาข้างกายของรอยมักเกิดเหตุการณ์เหลือเชื่อหลังคาพังลงมาเตียงลุกไหม้โดยไม่มีสาเหตุและอุบัติเหตุเหล่านี้ในสายตาของเจน่ารักเหมือนมีใครบางคนปลอมเป็นเรื่องบังเอิญเพื่อฆ่ารอยจนถึงตอนนี้เจน่ารักเพื่อให้รอยผ่านช่วงนอนหลับอย่างปลอดภัยจึงเสียสละสัตว์เลี้ยงเพื่อปกป้องเขานานหกสิบปีจากนั้นเจน่ารักเริ่มสืบสวนสาเหตุของทุกอย่างหรือมีคนพยายามลอบฆ่ารอยแต่ใครจะทำเรื่องแบบนี้ในโลกนี้นอกจากเผ่าพันธุ์โบราณไม่กี่เผ่าเผ่าพันธุ์อื่นลืมการมีอยู่ของเผ่ามังกรไปนานแล้วที่สำคัญที่สุดคืออีกฝ่ายหลบเลี่ยงการเฝ้าระวังของข้าได้อย่างไรเพื่อทำร้ายรอยเจน่ารักคิดอย่างไรก็ไม่เข้าใจจึงตัดสินใจเด็ดขาดทำลายทุกสิ่งที่อาจเป็นภัยคุกคามต่อรอยให้สิ้นซากและยังเล่าเรื่องทั้งหมดให้ปู่พัมมัดฟังพัมมัดบอกเขาไม่ต้องกังวลเกินไปเพราะการเติบโตของอัจฉริยะมักถูกโชคชะตาอิจฉาเช่นเดียวกับราชามังกรรุ่นแรกชีวิตของเขาก็เต็มไปด้วยความยากลำบากและความสูญเสียแต่เจน่ารักไม่คิดเช่นนั้นเพราะในใจเขาไม่ว่าพระเจ้าหรือโชคชะตาเขาจะไม่ยอมให้ลูกของตนได้รับอันตรายภาพเปลี่ยนไปตอนนี้รอยกำลังชื่นชมตัวเองหน้ากระจกดูเหมือนจะหล่อขึ้นและสูงขึ้นมากแต่สิ่งที่เขาไม่คาดคิดคือก่อนหน้านี้ไม่ว่าเวลาไหนสถานที่ใดก็มีสิ่งที่พยายามฆ่าเขาแต่เขานอนหลับหนึ่งร้อยปีกลับปลอดภัยหรือตอนหลับผมจะต้านทานอันตรายทุกอย่างได้รอยยิ่งคิดยิ่งงุนงงโครงเรื่องนี้ช่างลึกลับจริงๆแต่ไม่ว่ากระบวนการเป็นอย่างไรการรอดชีวิตก็เป็นเรื่องดีในตอนนั้นเสียงพ่อเรียกให้ไปกินข้าวดังขึ้นแต่รอยสังเกตเห็นรอยคล้ำใต้ตาของพ่อ ดึงดูดความสนใจของเขาไม่เจอหนึ่งร้อยปีพ่อดูโทรมลงเมื่อคิดดูแล้วหลายปีนี้พ่อคงเหนื่อยไม่น้อยรอยจึงตัดสินใจทันทีจากนี้ไปจะเป็นลูกที่ดีเชื่อฟังพ่อไม่รู้ไม่ช้าวันเวลาผ่านไปอีกหนึ่งร้อยปีรอยมีพลังเวทมากพอจะแปลงร่างเป็นมนุษย์ขณะที่เขากำลังฝึกฝนอย่างหนักเช่นเคยเสียงอ่อนโยนดังมาจากข้างกายเห็นผ้าขนหนูลอยอยู่ในอากาศค่อยๆลอยมาหาเขาและใต้ผ้าขนหนูก็คือภูตแห่งแสงดาวที่แท้เมื่อช่วงนอนหลับของรอยสิ้นสุดพ่อเตรียมของขวัญชิ้นใหญ่ให้เขารอยที่อยากรู้อยากเห็นเข้าไปใกล้เพียงเสี้ยววินาทีต่อมามีภูตแห่งแสงดาวกระโดดออกมาทำให้รอยตกใจสุดขีดด้วยปฏิกิริยาตามสัญชาตญาณรอยตีมันให้ลอยออกไปว้าวนี่มันเล่นตลกหรือพ่อจะส่งแมลงวันตัวใหญ่ให้ผมได้ยังไงไม่นานต่อมาผู้ที่ได้สติกลับคืนมาแล้วเริ่มแนะนำตัวเองอย่างนอบน้อมจากปากของมันรอยรู้ว่าเกียรติยศสูงสุดในชีวิตของภูตแห่งแสงดาวคือการรับใช้เผ่ามังกรพวกมันยังเตรียมเสื้อผ้าสารพัดเพื่อเอาใจเจ้านายเผ่ามังกรรอยได้ยินก็พูดไม่ออกนี่มันชุดตุ๊กตาเล่นบ้านบ้านไม่ใช่หรือมังกรหล่อเหลาอย่างผมจะเล่นของแบบนี้ได้ยังไงพูดจบก็โยนมันออกไปด้วยความโกรธและขอให้พ่อส่งมันกลับที่เดิมภูตแห่งแสงดาวจับหางรอยร้องไห้โฮทันทีเจ้านายโปรดอย่าทิ้งข้าถ้าทิ้งไว้ได้ข้าจะทำทุกอย่างรอยที่จนใจสุดท้ายก็ยอมให้มันอยู่แต่ความสามารถของมันก็ไม่เลวมันมีธาตุอวกาศสามารถเก็บของทุกอย่างได้ทำให้ผมกินข้าวและเรียนได้ทุกที่ทุกเวลาความรู้สึกนี้เจ๋งมากในตอนนั้นท้องฟ้ามืดครึ้มด้วยเมฆสายฟ้าผ่าคลืนรอยเห็นดังนั้นสีหน้าทันใดนั้นมืดลงแต่ครั้งนี้เขาไม่กลัวเลยและยังยื่นมือออกไปต้อนรับสายฟ้าเพราะเขาสวมหินดูดซับธาตุสายฟ้าไว้แล้วและหินธาตุสายฟ้าเหล่านี้ไม่เพียงลดทอนพลังอันแข็งแกร่งแต่ยังดูดซับธาตุสายฟ้าได้แล้วกลายเป็นหินธาตุระดับกลางตอนนี้ผมได้หินระดับกลางอีกเม็ดแต่ขณะที่รอยถอดมันออกไม่คาดคิดว่าสวรรค์ยังซ่อนไม้เด็ดไว้โชคดีที่รอยฝึกเวทอวกาศไว้ที่แท้เพื่อต้านทานอันตรายที่รุนแรงเกินไปเขาฝึกธาตุอวกาศมาโดยตลอดทำให้ธาตุอื่นพัฒนาช้าแต่ไม่ว่าจะอย่างไรครั้งนี้ก็ได้ผลผมเชื่อว่าถ้ามีเวลาเพียงพอผมต้องรอดชีวิตได้แน่ชายผู้นี้ก่อนตายข้ามภพมาเป็นมังกรสูงส่งในโลกการ์ตูนแต่เพิ่งข้ามมาได้ไม่นานเขาก็ถูกจิตสำนึกของโลกพยายามกำจัดซ้ำแล้วซ้ำเล่าแม้แต่ในช่วงนอนหลับหนึ่งร้อยปีก็ยังเกิดอุบัติเหตุต่างๆอย่างต่อเนื่องเพื่อสิ่งนี้พ่อของเขายอมเสียสัตว์เลี้ยงไปโดยไม่ลังเลเพื่อให้ลูกผ่านช่วงนอนหลับอย่างปลอดภัยรอยที่ผ่านช่วงนอนหลับมาได้สำเร็จในที่สุดก็กลายเป็นเด็กหนุ่มหล่อเหลาวันนั้นขณะที่รอยกำลังกินข้าวอย่างเอร็ดอร่อยเขาสังเกตเห็นว่าอารมณ์ของพ่อดูผิดปกติจากนั้นพ่อบอกว่าผู้อาวุโสกูรูดักกำลังจะเกษียณและผู้อาวุโสกูรูดักเสนอให้ข้าดำรงตำแหน่งแทนเขา รอยได้ยินก็ยกนิ้วโป้งให้ทันทีพ่อของผมเก่งจริงๆสมกับที่คาดไว้ได้รับคำชมจากรอยเจนารักดีใจมากที่แท้ในช่วงเวลาที่ผ่านมาไม่ใช่แค่รอยที่ฝึกฝนจนแข็งแกร่งขึ้นเจน่ารักยกระดับธาตุมืดของตนจนถึงจุดสูงสุดแต่ในการตั้งค่าของเรื่องเดิมเจนารักคือผู้ที่ภายใต้การเสริมพลังจากธาตุมืดและเวทมนต์ในที่สุดกลายเป็นสิ่งมีชีวิตที่แข็งแกร่งที่สุดทำลายทั้งทวีปแต่คราวนี้ถ้าผมยังมีชีวิตอยู่เรื่องแบบนั้นคงไม่เกิดขึ้นในตอนนั้นเจน่ารักเริ่มพูดติดติดขัดขัดทำให้รอยที่อยู่ข้างๆงุนงงจากปากของพ่อรอยรู้ว่าหลังจากพ่อรับตำแหน่งผู้อาวุโสจะไม่สามารถกลับบ้านได้แม้ว่ามังกรที่มีลูกเล็กจะได้รับผ่อนผันแต่ก่อนหน้านั้นข้าต้องพำนักที่ซากุระแคสเซิลนานสิบปีรอยได้ยินก็รู้สึกเสียใจสิบปีหรือทำไมแค่สิบปีผมคิดว่าจะต้องเป็นร้อยร้อยปีสิบปีแค่พริบตาก็ถึงแล้วพ่อไปได้เลยไม่ต้องห่วงเจน่ารักได้ยินก็ใจสลายลูกชายปีกกล้าขาแข็งไม่ต้องการพ่อแล้วรอยเห็นดังนั้นก็พูดไม่ออกหรือผมต้องร้องไห้ขอร้องให้พ่อไม่ไปพ่อที่ถูกจับได้ก็หัวร้อนลั่นข้าใจเปราะขนาดนั้นหรือข้าจะไปแล้วเจ้าไม่คิดจะรั้งข้าไว้หน่อยหรือครู่ต่อมาเจน่ารักกำลังจะออกเดินทางไปซากุระแคสเซิลเขายังสั่งรอยให้กินข้าวดีๆฝึกฝนอย่างหนักถ้าไม่สบายต้องกินยาแต่รอยเริ่มรู้สึกหงุดหงิดเพราะคำพูดเดียวกันนี้พ่อพูดมาหนึ่งร้อยรอบแล้วผมไม่ใช่เด็กเล็กแล้วอยู่คนเดียวสิบปีไม่มีปัญหาจากนั้นพ่อส่งมอบห่อเล็กๆให้รอยนี่คืออัญมณีสื่อสารแค่เจ้าใส่พลังเวทลงในอัญมณีต่อให้เราอยู่ห่างกันแค่ไหนก็ติดต่อได้รอยเห็นแล้วตาเป็นประกายอัญมณีนี้ดูมีค่ามากเขาทันใดนั้นถามคำถามสำคัญสิ่งนี้ติดต่อกับซากุระแคสเซิลที่อยู่ในจักรวาลได้ไหมพ่อได้ยินก็อึ้งทันทีคงจะอาจจะไม่น่าจะได้รอยถึงกับพูดไม่ออกครู่ต่อมาเจนารักค่อยๆกระพือปีกเตรียมออกเดินทางและในอากาศ เขายังไม่ลืมกำชับลูกชายห้ามออกจากปราสาทตามใจชอบเด็ดขาดโลกภายนอกอันตรายมากรอยเห็นพ่อจากไปไกลก็ถอนหายใจพ่อกลายเป็นคนขี้บ่นตั้งแต่เมื่อไหร่แต่เมื่อคิดดูตลอดหลายปีนี้พ่อช่วยผมจากอันตรายครั้งแล้วครั้งเล่าการเป็นห่วงก็เป็นเรื่องปกติแต่ตอนนี้ผมต้องใช้ชีวิตคนเดียวแล้วคิดแล้วก็ตื่นเต้นเล็กน้อยแต่รอยไม่คาดคิดเลยว่าในปราสาทมังกรตอนนี้มีเด็กซนสองคนวิ่งเข้ามารอยเห็นทั้งสองก็ปวดหัวในที่สุดผมจะได้ฝึกฝนอย่างสงบคนเดียวทำไมพ่อต้อง ชวนเด็กสองคนนี้มาทรมานผมที่แท้เด็กสองคนนี้เป็นคู่แฝดจากภูเขาใกล้เคียงเพราะพ่อของพวกเขาก็ไปที่ซากุระแคสเซิลจึงฝากทั้งสองไว้ที่นี่นี่คือคานิ พี่สาวในคู่แฝดนี่คือคานน้องชายในคู่แฝดและคู่พี่น้องที่ดูไร้เดียงสาจริงๆแล้วเป็นคู่จอมพูดจ้อตัวจริงตอนนี้คานน้องชายเห็นรอยอารมณ์ไม่ดีจึงหยิบดาบยาวสีม่วงออกมาบอกว่าจะเล่นกับเขา รอยเห็นก็ตกใจสุดขีด ดาบสีม่วงนี้ดูไม่ใช่กวาธรรมดา เขารีบถามทั้งสองว่าดาบนี้มาจากไหน และเมื่อรอยเข้าใจสถานการณ์ เขาก็เผยรอยยิ้มเจ้าเล่ห์ เขารีบถามทั้งสองว่าดาบนี้มาจากไหน และเมื่อรอยเข้าใจสถานการณ์ เขาก็เผยรอยยิ้มเจ้าเล่ห์